สวัสดีครับ <coughs> กลับมาพบกับ อี พี ที่ สิบ ของซีรีส์กว่าจะเป็นฐานข้อมูลนะครับ ในซีรีส์นี้เป็นต้นไปผมคิดว่าคงจะพอแล้วแหละสำหรับ Input นะนะฮะ คงต้องไป ดีไซน์วิธีการทำงานด้วยตัวเองแล้วแหละ แต่หลังๆผมอาจจะกลับมาปรับหน้าต่างเอ่อกับปรับมุมมองของ ชีตนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่ อี พี นี้เป็นต้นไปผมจะว่าถึงเรื่องของการสรุปข้อมูลแล้วกัน หลังจากที่เราได้ข้อมูลแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมสมมุติขึ้นมานะ กรอกข้อมูลสักประมาณประมาณ ยี่สิบ วันได้มั้ง ก็คือข้อมูลการขายแบบคร่าวๆที่ได้จากการส่งจากใบเสร็จรับเงินเข้ามานะครับ ก็มาอยู่ที่ชีต Data Base หรือชีตอะไรก็ได้ที่เป็นชื่อที่ตั้งโดยที่ไม่ผิดกฎในการตั้งชื่อนะครับ ชื่อชีตใดๆ ที่ไม่ผิดกฎในการตั้งชื่อนะครับ การสรุปข้อมูลอย่างด่วนอย่างเร็วที่สุดอย่างง่ายที่สุดอย่าง สะดวกที่สุดนี่ผมแนะนำอันหนึ่งอะ Pivot Table ครับ แต่ก่อนที่จะใช้ Pivot Table ได้นั้นก็คือต้องรู้ คุณลักษณะบางอย่างของมันก่อนนะครับว่า อย่างแรกก็คือ ตาราง Pivot Table นั้นเป็นตารางที่สรุป เป็นเครื่องมือของของ Excel ที่มีไว้ใช้สำหรับสรุปข้อมูลนะครับ ดังนั้น ข้อมูลที่จะสรุปควรจะนะฮะ ควรจะหยุดเคลื่อนไหวแล้ว ซึ่งก็คือราย ฐานฐานข้อมูลในในหน้านี้นะฮะ ฐานข้อมูลชุดนี้ ควรจะหยุดเคลื่อนไหวแล้ว แต่ ก็มี มีการใช้มีมีการ apply ประยุกต์ใช้ ในกรณีที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วน ทำยังไงนั้นก็คือ อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นข้อมูลข้อมูลที่จะนำมาสรุปนั้นควรจะหยุดเคลื่อนไหวแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรายังไม่หยุดเคลื่อนไหวนะ เราต้องทำให้ฐานข้อมูลชุดนี้เป็น Dynamic Range Name นะครับ ซึ่ง Dynamic Range Name ก็ใช้การ การตั้งชื่อแบบนี้นะครับ มีตัวอย่างมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะทำวิธีก็คือ ใช้คำสั่งนี้ครับ insert table ก็คือปรับตารางนี้ให้เป็น table นะครับ อ่า คลิกที่เมนู insert เลยครับ แล้วก็เลือกเอ่อคลิก คลิกใน ในเซลล์ใดๆนะครับ เซลล์ใดๆก็ได้ในช่วงของฐานข้อมูลนี้ แล้วก็เมนู insert table นะครับ จากนั้นก็ตอบตกลงเลยครับ อันนี้จะเป็นการปรับให้ปรับให้รองรับข้อมูลที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ คือมันมีข้อดีอย่างนี้ครับ ถ้าเราปรับใช้ insert table แล้ว ถ้าสมมุติว่ามีเพิ่มข้อมูลเพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในแนว ในแนว แนว row หรือคอลัมน์ซึ่งเป็นรายการที่ติดกันนะครับ Excel จะทำการปรับ ช่วงข้อมูลช่วง Table เนี้ยให้ขยายให้เองโดยอัตโนมัติเลย ถ้าใครยังสงสัยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปดูคลิปที่ผมทำแยกไว้ต่างหาก ซึ่งเป็นเรื่องของ Table ไว้ นะครับ เอาเป็นว่าอันนี้ผมปรับให้เป็น Table เพื่อจะทำ Pivot Table แล้วกันนะครับ เอาละ Pivot Table ก็อยู่เมนูเดียวกันครับ ติดกับ Table เลยก็คือเมนู Insert แล้วก็เลือกคำสั่ง Pivot Table ทีนี้ คลิกเลยครับ ส่วนแรก choose the data you want to analyze นะครับ select table or range table or range นี่ ก็เลือกเป็น table หนึ่ง ในกรณีที่เราไม่ได้ตั้งชื่อ table ไว้นะครับ หรือถ้าเป็นการ สมมุติว่าเป็นการตั้งชื่อด้วย Dynamic Range Name นะครับ ก็ให้คลิกตรงนี้แล้วก็เลือกกดปุ่ม เอฟ สาม นะครับ เลือก Data ช่วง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 ที่ต้องการนะครับ ซึ่งในนี้ไม่ใช่ อันนี้ผมแสดงตัวอย่างให้ดูเฉยๆพอเลือกได้สักอันแล้วก็กดปุ่มโอเค แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ cancel ไป ใช้ Table หนึ่ง นะครับ แล้วก็ หัวข้อต่อมาคือกำหนดจุดที่จะสร้าง ตาราง Pivot Table นะครับ ผมเลือกเป็น New Worksheet ตามนี้เลย นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค Excel ก็จะก็จะสร้างชีตใหม่ขึ้นมาหนึ่งชีตนะครับ ชื่อว่าชีตสามหรือชื่ออะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมขอปรับมุมมองแล้วกัน Option นะครับ คลิกที่คลิกในตาราง Pivot Table นะครับ แล้วก็เลือก Pivot Table Option ผมเลือก ตั้งค่า Display เป็น Classic นะครับ เพราะมันดูง่ายหน่อย เอ่อ มุมมองส่วนตัวผมว่ามันสะดวกอะ่ะ ทีนี้ <coughs> มีอยู่ สาม จุดนะครับ สาม จุดใหญ่ๆ สาม จุดใหญ่ๆ ที่ต้องคำทำความเข้าใจก็คือ Report Filter Column Label Row Label แล้วก็ Summation Values นะครับ ก็คือ Column Label ก็คืออ่าง่ายๆ ว่าแนวตั้ง แนวตั้งแนวนี้นะครับ Row Label ก็คือแนวนอน อ่า แนวนอน ส่วน Report Filter นะครับ เป็นช่วงนี้ อ่า ลอง ลองจับสักรายการไปไว้ Report Filter ลากมาไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือจะลากลงมาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ ได้ทั้งนั้น อ้าว ไม่ได้ อ่า งั้นก็วันที่ไปทางนะครับ วันที่ จำนวนรหัสราคาเป็นเงินรายการ เอาอะไรดี เอา เอาใบเสร็จเลขที่แล้วกันเป็น row label แล้วก็เป็น ส่วน sum นี้ให้มันรวมผล ให้มันแสดงผลรวมของ หัว field ที่ชื่อเป็นเงินนะครับ กับ กับจำนวนนะ ก็คือขายวันนั้นขายได้กี่จานเป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้ครับ อ๋อ ผมลงผิด ต้องไว้ตรงนี้ครับ สังเกตเส้นปะบางๆนี้นะครับ อ่า Excel จะ <coughs> เอ่อ Pivot Table นี้จะปรับให้เป็น sum โดยอัตโนมัติ ถ้าเราไม่ใช้ sum ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่กรณีนี้ต้องใช้ sum เพราะเป็นการรวม คือบางคนยังแยกไม่ออกว่า แบบไหนควรจะใช้ฟังก์ชัน sum แบบไหนควรจะใช้ฟังก์ชัน count นะครับ เอ่อ อันนี้ก็พูดยากหน่อย คือถ้าถ้าถ้าเขานี่เป็นการนับรายการนะ อย่างเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้ามีอยู่ห้ารายการอย่างเงี้ยเรียกว่า sum แต่ถ้าต้องการรวมเลขหนึ่งถึงเลขห้าเนี่ยใช้ เอ้ยไม่ใช่ ถ้านับหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยเขาเรียก sum นะครับ เอ้ยเรียกเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องต้องการรวมหนึ่งสองสามสี่ห้าผลได้สิบห้าเนี่ยต้องใช้ฟังก์ชัน sum นะครับ เออผมก็พูดยากเหมือนกันนะ <laughs> เอาละทีนี้ sum เดี๋ยวจำนวน ถ้าปรับตรงนี้ไม่ได้นะครับ อ่า ขวามือครับ เอา จำนวนไว้ก่อน อ่า ปรับสามารถปรับได้สองที่นะครับ ผมย่อเล็กหนึ่ง อ่ะ ทีนี้คืออาจจะมันมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ดูโล่งๆไปหน่อย อ่ะ ลองดูที่ลองลองดูทีละวันนะครับ ตัวเลขตรงนี้ตัวเลขห้าหลักนี้เป็นเลขที่เป็นเลขของวันนะครับห้าหลักนี้ ผมกลับไปที่ชีต Data Base แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าต้องการให้มันแสดงเป็นวันที่ปกติ คือเราเลือกที่จะปรับตรงนี้ก็ได้ครับ format cell เอ่อ แล้วก็เลือกเป็น date แล้วก็ตั้งค่าให้มันเป็นพวกวันที่จริงๆก็ได้ครับ หรืออันนี้ผมกด cancel ไปก่อนนะ cancel หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ เข้ามาปรับที่ เอ่อ เลือก คลิกขวานะครับ เลือก field setting ก็ได้ เลือก field setting แล้วก็ format number ตรงนี้ครับ อ่า format number custom อ่า date date ถ้าไม่มีอะไรก็เลือกลองคลิก custom นะครับ ปุ๊บโอเค แล้วก็โอเคอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ เห็นไหมครับ จะแสดงเป็นวันที่แล้ว ส่วนส่วนปุ่มนี้นะครับ select multiple item ก็คือถ้าติ๊กรายการนี้เราก็จะสามารถเลือกหลาย ๆ รายการได้ ถ้าเอาออกปุ๊บ ก็จะกลายเป็นว่าเลือกได้ได้ทีละรายการนะครับ กรองได้ทีละวันนั่นเองอ่าโอเค ลองวันที่ สิบสาม ปุ๊บ อ่าถ้าเกิดว่าเลือกหลาย ๆ รายการก็ สิบสอง สิบ สิบ ถึง สิบสองอ่า ปุ๊บอ่าอย่างนี้นะครับ จริง ๆ วิธีการใช้ Pivot Table เนี่ยผมผม ผมค่อนข้างจะคิดว่านะ มันเป็น คนที่ควรสมควรเรียนรู้น่าจะเป็นพวกประเภทผู้บริหารนะประเภทของของหัวหน้านะเพราะว่ามัน ลูกเล่นมันเยอะผมว่า คือคนคนที่เป็นลูกน้องนี่ควรจะสรุปเอ่อควรควรจะทำงานแค่หยุดแค่นี้แหละ คือเอา Input เข้ามา แล้วก็ประมวลผลกับ Output เนี่ยให้เป็นหน้าที่ของผู้บริหารมากกว่า นะครับ หรือจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้ อ่า เลือกทั้งหมดปั๊บ ก็แสดงโชว์ ถ้าต้องการแสดงรายการด้วยเอาลากเข้ามาเลยครับ ลากมาแล้วก็มาวาง พอมีอะไรเข้ามาสักอย่าง มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร subtotal ขึ้นขึ้นมานะครับ ถ้าอยากไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แสดงนะครับ ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกที่หัวของ ของรายการของ field นะครับ ดับเบิลคลิกที่ field แล้วก็เลือก none subtotal นี่นะครับ เลือกเป็น none แล้วก็กดปุ่มโอเคคำว่า total ก็จะหายไป นะครับ อ่าลองเอากลับมาเหมือนเดิม คลิกขวาเลือก field setting เป็นเลือก subtotal เป็น automatic นะครับ layout and print อ่า เดี๋ยว เลือก auto ก็ได้ อ่า โอเค ทีนี้พอมีรายการเข้ามาอีกอย่าง รหัส อ่า แล้วก็ ดับเบิลคลิกก็ได้ ดับเบิลคลิกตรงตรงหัว field นะครับ เอาออก อ่า จะสังเกตไหมครับว่าเห็นเห็นเป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบอยู่ตรง อยู่ข้างหน้าตัวเลขซึ่งเป็นรหัสนะนะฮะ เราสามารถคลิกบวกคลิกลบก็ได้ครับ คือคลิกบวกนี่ก็คือให้ซ่อน เอ้ย อ่ะเดี๋ยวผมออกก่อน ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกแสดงว่ามันมีรายการซ่อนอยู่ ดับเบิลคลิกก็แสดงแล้วครับแต่คลิกแค่คลิกก็แสดงแล้ว เอารายการออกก็ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือก เอารายการแสดงแต่ใบเอใบเสร็จนี่ออกไป อ่า นี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น Grand Total จำนวนเท่าไหร่ สมมุติว่าเราไม่เอาเราไม่แสดงคำว่ารายการ แต่เรา อยากรู้ว่าใบเสร็จเลขที่อันเนี้ยมีรายละเอียดอะไรอะไรนะครับ ดับเบิลคลิกเลยครับ เอาเมาส์ไปชี้แล้วก็ดับเบิลคลิกเลย อุ้ย ผิดที่ อ่ะ คลิกที่ sum นะครับ คลิกที่ sum sum คอลัมน์ไหนก็ได้ ดับเบิลคลิก นี่ครับ มันก็จะสร้างชีตใหม่ให้มาชีตหนึ่ง แล้วก็มีรายละเอียดข้างในว่าเป็นอะไรบ้าง ชีตที่ดับเบิลคลิกนี้นะครับ สามารถลบทิ้งไปได้เลย อ่า delete delete ปุ๊บ ลองดู เอ่อ เดี๋ยวใบเสร็จ ผมเอาวันที่มาไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ใบเสร็จเอาออก อ่า สมมุติว่าผมต้องการดูรายละเอียดของวันที่เก้านะครับ คลิก แล้วก็ดับเบิลคลิก นี่ครับ Excel จะสร้างชีตใหม่มาให้ แล้วก็เฉพาะวันที่เก้านะครับ ตามนี้ว่ามีใบเสร็จเลขที่อะไรบ้าง มีรายละเอียดอะไรบ้างครับ ทุกอย่างเลย หลังจากดูแล้วแล้วก็อ่า delete ไป นะครับ คือจะว่าไปมันก็เหมือนกับคล้ายๆกับการใช้เขาเรียกว่าใช้ auto filter ในในในเนี้ยในในตารางนี้นะฮะ แต่ว่าข้อมูลที่ได้มันก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่ง ทีนี้ จำไว้อย่างหนึ่งครับว่า เวลาที่ มีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาหรือลดลดลงไปใน ในในในตาราง Data Base นี้นะครับ ในตารางฐานข้อมูลนี้ คือ มันจะมีผลผูกพัน มันจะมันจะเชื่อม มันจะลิงก์กันอยู่กับตารางนี้นะฮะ ทุกครั้งที่มีข้อมูลเพิ่มเข้ามาหรือเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ จะต้องคลิกขวาแล้วก็กดปุ่ม refresh ตลอดนะครับ อ่า คือตอนนี้ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้เพิ่มข้อมูลไง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ผมลองลบรายการออก อืม ไม่ลบก็ได้ ขี้เกียจลบขี้เกียจทำใหม่ อ่ะ คือ ส่วนใหญ่อะที่ที่ที่คนที่เขาใช้ Pivot Table เนี้ยเขาจะลืมก็คือลืมกดปุ่ม refresh นี่แหละครับ แล้วก็มีมีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาเคย เตือนผมไว้ว่าการใช้ตาราง data เอ่อ Pivot Table แล้วก็ refresh บ่อยๆเนี่ยมันอาจจะมีผลเสียหรือผลผิดพลาดอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งผมก็ใช้มานานแล้วนะ ผมยังไม่เห็นเลย แต่ผมก็จำอยู่ว่าว่าว่าเคยมีคนเตือนอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมา ปรับให้มัน refresh อัตโนมัติแล้วกันนะครับ ด้วยการใช้ วี บี เอ เปิดหน้าต่าง Visual Basic Editor นะครับ หน้าต่าง วี บี อี แล้วก็ อ่ะ sheet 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 อ่า ดูชื่อนะครับ ดูชื่อที่อยู่ในวงเล็บชีตสามกับชีตสี่ดูตรงนี้ครับ ไม่เหมือนกันนะครับชีตสี่นี่เป็นชื่อ index ของ Excel แต่ชีตสามนี่เป็นชื่อที่มันเราตั้งขึ้นนะครับ ชื่อ index ก็คือลำดับในการลำดับที่สร้างขึ้นมานะฮะ ดับเบิลคลิกที่ชีตสาม ชื่อชีตสามนะ แล้วก็ ในหัวข้อ declaration นะครับ เดี๋ยวนะ general เปลี่ยนเป็น worksheet ก่อนนะครับ แล้วก็ อีเวนท์ที่ กลุ่มคำสั่งที่เพิ่มขึ้นมาให้ลบออกก็ได้ครับไม่ได้ใช้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยน general เป็น worksheet แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ event เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า ผมเรียก event นะฮะ เปลี่ยน event เป็น activate ครับ อ่า แล้วจากนั้นก็ค่อยลบ อันก่อนหน้านี้ออกไป เอ้ยไม่ใช่ ผมลบผิดเกือบแล้วไม่ได้ เราจะใช้ worksheet activate นะครับ ก็คือหัวข้อนี้จะเป็นการกำหนด event ให้กับคำสั่งนะครับ เอ่อ เดี๋ยว event ก็คือเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่จะให้ให้เกิดคำสั่งนั้นๆ นั่นเองนะครับ ถ้าแปลง่ายๆ พูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านหน่อยก็ประมาณว่า เอ่อ เราเราสั่งเพื่อนอะ เราใช้เพื่อนอะถ้าไปร้านกาแฟฝากซื้อกาแฟมาให้ด้วย แต่ถ้าไม่ได้ไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องซื้ออะไรเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้คำสั่ง worksheet activate จะทำงานต่อเมื่อเราคลิกไปชีตอื่นแล้วกลับมา active ที่ชีตสามนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ คำสั่งที่จะทำให้ refresh เดี๋ยวผมลืมไปแล้ว ไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจ เอางี้ผมกลับไปใช้วิธีบันทึกบันทึกมาโครแล้วกันนะครับ อ่ะ กดมาที่ชีตอื่นก่อนนะครับ แล้วก็ Record Macro Macro หนึ่ง โอเค แล้วก็คลิกที่ชีตสาม แล้วก็คลิกขวาใน Pivot Table นะครับ แล้วก็เลือกปุ่ม Refresh แล้วก็ Stop Recording ครับ ทีนี้ก็ไปดูที่คำสั่งที่ได้มานะครับ วี บี อี อ่ะ Copy ไปเลยครับ คัดไปเลยก็ได้ คัดไปแล้วก็ไปที่ชีตสามนะครับ วาง อืม ที่จริงเอาบรรทัดแรกนี้ออกก็ได้ครับ เพราะว่า Active เอ่อ Active Sheet นี่ก็คือชีตชีตนี้อยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้อง select อีกก็ได้ อ่ะ ลบออกไปเลย Active Sheet จุด Pivot Table Pivot ที่ชื่อว่า Pivot Table หนึ่ง จุด Pivot Cache จุด Refresh นะครับ คือถ้าใครสร้างแล้วตั้งชื่อเป็น Pivot Table อะไรเนี่ย ก็จำชื่อตรงนั้นไว้นะครับ อ่า ทีนี้ลองปิดไปนะครับ แล้วก็ อ่า ทีนี้ผม ผมจะลองแล้วแหละ ลองลบข้อมูลออกไป อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ผมต้องก๊อปไปไว้ที่อื่นดีกว่า ขี้เกียจพิมพ์ใหม่ อ่า วาง value ก่อน แล้วจากนั้นค่อยลบออกครับ ทีนี้พอเราคลิกที่ชีตสามปุ๊บ วันที่สองวันสุดท้ายเนี่ย สามวันสุดท้ายเนี่ย จะหมด จะ จะ จะหายไป อ่ะ เห็นไหมครับ กลายเป็นข้อมูลแบงค์ ที่กลายเป็นข้อมูล ที่ ที่กลายเป็นแบงค์ เพราะว่าช่วงข้อมูล เอ่อ คือเราใช้การลบที่ไม่ถูกวิธีนะฮะ ที่จริงมันต้องใช้การ เขาเรียกว่าอะไรอะ delete ครับ แต่พอดีว่าผมเอามาวาง อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีก็ได้ วางให้พ้นก่อนแล้ว delete ออกไปเลย หรือถ้าอยากง่ายกว่านั้นครับ นี่ครับ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ เอาช่างมัน ผมเข้าใจผิดแล้ว อ่ะ คลิกขวาแล้วก็เลือก delete ครับ ทีนี้ไปลองคลิกที่ชีตที่เราสร้าง Pivot Table ไว้นะครับ อัปเดตอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว คำว่า blank หายไป ลองอีกครั้งหนึ่งครับ เอาข้อมูลชุดเดิม มาวางต่อกัน สังเกตนิดนึงนะครับว่า ตอนที่วางกับตอนที่ลบนะ่ะคนละเรื่องกันเลย ตอนที่วางเราไม่ต้องขยาย เห็นไหมครับ เพราะว่าช่วงของของของ คือช่วงนี้ถูกปรับให้เป็น table ถูกปรับด้วยคำคำสั่ง insert table นะครับ มันก็เลยขยายให้โดยอัตโนมัติเลย อ่า ผมลบออก หลังจากนั้นกลับมาดูที่ชีตสามครับ อ่า ข้อมูลเปลี่ยนไป คือจะเห็นแวบหนึ่งอะว่าว่าว่าข้อมูลมันเปลี่ยนไป โอเคนะครับ เอ่อ มีอะไรลูกเล่นต่อไปอีกไหม จริงๆ ลูกเล่นของ Pivot Table นี่มันมีเยอะนะ สร้างกราฟก็ได้ สร้างกราฟแล้วก็ก็จะเป็นกราฟที่ลิงก์อยู่กับตารางฐานข้อมูลด้วย เอ่อ อืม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  Option Design คือ อืม หลายเรื่องครับ เยอะ เยอะ ลูกเล่นมันเยอะมาก บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะบอกตรงไหน แต่ไอการคร่าวๆก็คือว่าสรุปข้อมูลใช้ตาราง Pivot Table ได้เลย อย่าง อ่า สมมุติว่าในกรณีอย่างเงี้ยเราเราอยากจะรู้ข้อมูลเบื้องลึกลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ลองทำให้ดู วัน อันนี้เป็นการ สอนให้ เอ่อ เป็นการบอก เคล็ดลับเลยนะครับว่า มันสามารถเพิ่ม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสามารถเพิ่มเพิ่มคอลัมน์ก็ได้ โดยที่ต้องเป็นคอลัมน์ที่ติดกันนะครับ text value วันที่ format text เอา ผมจะแสดงให้มันเป็นวันแล้วกัน อ่า เห็นไหมครับว่าผมเขียนสูตรแค่ เอ สอง ไอ สอง เซลล์เดียว สูตรที่เหลือก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ คือมันจะถูกเติมขึ้นมาให้เลย แล้วกลับมาดูที่หน้าชีตเอ่อหน้าที่หน้า Pivot Table นะครับ เห็นไหมครับ field ที่ชื่อวัน คอลัมน์ที่ชื่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาให้ นั่นแสดงว่าถูก refresh ไปแล้ว ถูก refresh โดยคำสั่ง วี บี เอ ของเรานะครับ อ่าเอาวัน เอาวันมาวาง แล้วก็เอาวันที่ออกไป ก็จะเหลือแค่เจ็ดวันครับ จันทร์อังคารจันทร์ถึงอาทิตย์ สรุปตามนี้ก็ได้ครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันวันไหนขายได้มากที่สุดวันเสาร์ นะครับ อืมลูกเล่นอันไหนอีกอะ ยังคิดไม่ออกเลยครับ ถ้าคิดไม่ออกก็ขอจบไว้ไว้ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวปรับให้เป็นเหมือนเดิมก่อนดีกว่า วันที่ แสดงวันที่พร้อมวันก็ได้ subtotal ไม่เอา งั้นขอจบเพียงเท่านี้ครับ คิดอะไรออกดีๆ เดี๋ยวก็จะมาเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ